ครับหนูสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ลูกค้าเพิ่นสั่งเดี๋ยวที่ เอาไปให้ลูกค้าไปเสิร์ฟลูกค้าก่อน เอาจานใส่ก่อน บับโอ้เต็มจาน นี่ครับลูกค้าสั่งครับผมหนูนาปิ้ง
โอ้ เอ็ดเด็ดเลยบัดนี้
โต300นี่คิดว่าแพงบ่เนี่ยลูกค้า
300มีหน่อย
บ่แพงดอกเนาะครับเนาะ
บ่
นี่ครับ โต300เพราะว่า
ได้ค่าทานขึ้นอยู่บ่300
บ่ได้เลย อันนี้ลองเฮ็ดให้ลูกค้ากินมึงซื้อลูกค้าเพิ่นสั่งเบิ่งลูกค้าเฮ็ดหน้าคือแค่นี่ครับ <laughs> อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม เนี่ย เพิ่นกินเบิดไปแล้วอันนี้ขัวหนู น้ำ นี่ สุดยอดครับผม เอาสีกเบิ้งสีกเบิ้ง
บาทดู
เอ้ยอ่อนซ่อนดีโอ้ยพูดนะ โอ้ยเบิ้งกระคังเนื้อขาวจั่ว เป็นไง
คักเออ
โอ้ยคุณ
สมอยาก
สมอยาก เนี่ยโอ้ย
สมอยาก
อ่อนซ่อนเด้ มาผู้ใด อยากกินหนูมาเด้อโชควันชัยลาบหนองบัวมีหนูนาครับผม
บ่สาบเลย
เป็นไดรสชาติบ่สาบบ่เหม็น
บ่สาบบ่สาบ
สุดยอดครับผม ย่างไฟอ่อนย่างขี้เถ้า
หนังกรอบดี
โอ้ ตีได้เด้อครับเด้อลูกค้าเด้อแซ่บบ่แซ่บนะ
ดีที่ว่ามีตัวเดียวฮะ
ตีแต่ไม่มีตัวเดียว โอ้300 บาทครับหนูนาย่าง ปกติอบโอ่งแหละครับเพราะว่าบัดนี้ลูกค้าเพิ่น อยากกินย่างว่าซั่น ก็เลยจัดให้เพิ่น ฝากพี่ฝากน้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับผมติดตามด้วยครับ YouTube เด้อ โชควันชัยลาบหนองบัวเจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้า เนี่ยให้ลูกค้าเพิ่นสแต็กก่อนครับลูกค้าเพิ่นตีสแต็กแล้วโอเคครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
มาแล้วครับ